วันนี้เราอยู่ที่บริษัทวีเวิลด์อินเตอร์เนชั่นแนล689จำกัดนะคะ วันนี้อยู่กับหมอดินนะคะ หมอดินชื่ออะไรคะ
สุวินครับ
อ๋อคุณหมอดินชื่อคุณหมอสุรินทร์นะคะ เป็นหมอดินอยู่ที่ไหนคะ
เอ้ย จังหวัดนนทบุรีอำเภอบางใหญ่
จังหวัดนนทบุรีอำเภอบางใหญ่นะคะ
ครับ
แล้วทำไมถึงชื่อว่าหมอดินคะ
หมอดินนี่ผมทำโครงการพระราชดำริมาตั้งพ.ศ. 2514
ทำโครงการพระราชดำริของในหลวงมาตั้งแต่ 2514 ตอนนั้นดิฉันยังไม่เกิดอะค่ะ ค่ะหมอดินคะ
ครับ
ทีนี้วันนี้เราพาหมอดินมาที่บริษัทวีเวิร์เนี่ย ทราบว่าเรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ใช้กับพืชก็คือช้างน้อยนาโน
ช้างน้อยนาโนครับ
แล้วทำไมเป็นหมอดินอยู่ดีๆทำไมถึงสนใจช้างน้อยนาโนคะ
อ๋อตอนนี้เราที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้ครับ มีตัวแทนของบริษัทรีเวอร์เนี่ยครับ
ค่ะ
ไปให้ผมทดสอบ
ค่ะ
ให้ผมสมัคร แต่ผมไม่ยอมสมัคร
เพราะอะไรถึงไม่สมัคร
เพราะผมต้องทดสอบก่อน
ทดสอบก่อนว่าช้างน้อยดีไหม
ถ้าครับ ดีไหม ถ้าดีแล้วผมจะทดจะขยายต่อและพยายามมาแข่งผมเป็น
ค่ะ
นั่นผมตอนแรกไม่ยอม
ผมไม่ยอมเพราะผมคิดว่าหมอดินแบบผมนี่เจ๋งอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้ เขาทำอย่างไรถึงหมอดินเนี่ยถึงเอาช้างน้อยไปใช้ได้
ให้ไปผมทดสอบผมขอทดสอบเพียง2 ครั้ง
เอาไปทดสอบแค่ 2 ครั้ง
ถ้ามันดี แล้วผมก็ถ้าผมทดสอบ ขึ้นแล้วดีผมจะยอมมาเป็น
ค่ะ
ลูกค้าของบริษัทรีเวอร์ครับ
อ๋อ คือปกติหมอดินไม่เชื่อใครค่ะ
ไม่เชื่อใครครับผม
ต้องเอาไปทดสอบเองก่อน
ต้องทดสอบเองก่อนจะ
ถ้าไม่ดีจริงก็ไม่ใช้ละ
ครับ ไงครับจะทำอะไรผู้นำนี่ต้องทำให้ได้ก่อน
อ่า อ่า ค่ะ
แล้วถึงไปถ่ายทอด
ค่ะแล้วทีนี้หมอดิน
ครับ
สุรินทร์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทีนี้เอาไปทดสอบกับอะไรก่อนคะกับพืชอะไร
ผม ทดสอบกล้วยกับมะนาว
เอาไปใช้กับกล้วยกับมะนาว
มะละกอ
มะละกอ3อย่างนะกล้วยมะนาวมะละกอแหมน่าจะมีส้มอีกอันนึงนะมะละกอกล้วยส้ม
ครับ อ๋อส้มมันยัง
นะ โอเคทีนี้นะคะอยากจะสอบถามนิดนึงตอนที่คุณหมอดินเอาไปใช้กับกล้วยมะนาวเป็นยังไงบ้างผล
ไม่ ก็ผมฉีดกล้วยเล็บมือนาง3 ครั้ง ตอนนี้มันจะเป็นกล้วยหอมแล้วครับมันจะไม่เป็นกล้วยเล็บมือนาง
อ๋อคือกล้วยเล็บมือนางปกติใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ผมก็ใช้1 เม็ดต่อ20 ลิตร
น้ำแคปหนึ่งแคปซูลนะคะ
ครับ
ช้างน้อย1แคปซูลผสมน้ำ20 ลิตรนะคะ
ครับ
คุณหมอดินฉีดพ่นทุกกี่วันคะ
ผม10 วันครับ
10 วันหมายความว่า30วันก็3 ครั้ง
ครับ
แล้วผลที่ได้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ผลที่ได้นะครับผมฉีดในมะนาวนะครับผลที่ได้ผม1ผมใช้3แคปซูลนะฮะ
ค่ะ 3แคปซูลค่ะ
3 แคปซูลก็ 1 เดือน
ค่ะ 1 เดือนค่ะ
1 เดือนแต่ผมมะนาว
ค่ะ
ไอ้ตำลึงมันขึ้นในมะนาว
อ๋อมีตำลึงขึ้นอยู่ในมะนาวก่อนค่ะ
ผม ก็ตำลึงนั้นได้1,000 กว่ามันก็คุ้ม
คือขายตำลึงได้1,000 กว่า
ครับมันก็คุ้ม
คือคุ้มขั้นที่1ไปแล้ว
ครับ
พอแค่กี่แคปซูล 3 แคปซูลเอง แล้วไปใช้กับตำลึงที่อยู่ในมะนาว จริงๆก็คือตั้งใจฉีดมะนาว
ฉีดมะนาวแต่ผลพลอยได้
แต่บังเอิญ ก็คือ ตำลึงงามมาก
งามมากยอด
โอเคหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นก็ฉีดกล้วย
ฉีดกล้วยค่ะ ผลเป็นยังไงคะ
ก็ลูก ตอนแรกจะมี5หวีครับ
มี5หวีนี่กล้วยพันธุ์อะไรคะ
เล็บมือนางครับ
เล็บมือนางค่ะ5หวีแล้ว
ครับ
พอฉีดไปเดือนหนึ่งเป็นไงบ้าง
ตอนนี้14หวีครับ
14หวี โอ้โห 14หวี
ครับ
แล้วเห็นว่าลูกของไอ้กล้วยเนี่ยจากเล็บมือนางกลายเป็นพันธุ์อะไรไปแล้วคะ
จะเป็นกล้วยหอมนะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อก่อนขายได้หวีละเท่าไหร่
หวีละ10 บาทครับ
หวีละ10 บาทก่อนใช้ช้างน้อยนะ
ครับ
แล้วหลังใช้ช้างน้อยหวีเท่าไหร่
35ครับ
หวีละ35 บาท 35 บาท
ยังที่มาขนาดนี้40 บาทแล้วครับ
โอ้โห คือที่เอามาจาก
แล้วแย่งกันด้วยครับ
แย่งกันซื้อหมายความว่าใครไปสวนก่อนก็
ครับ ครับผมจะมาขาย
เอามาขาย
ครับ
ค่ะ จนถึงวันนี้เนี่ย ท่านหมอดินเนี่ยรู้สึกประทับใจ
ประทับใจครับ
ช้างน้อยนาโนมาก
ครับ ประทับใจของบริษัทนี่
ประทับใจมาก
ที่มีของดีมาช่วยชาวนาชาวสวน ครับ
คือคุณหมอดินยืนยันได้ไหมว่า ช้างน้อยนาโนของเราเนี่ยดีเป็นอินทรีย์
ครับถูกต้องเป็นอินทรีย์และไม่มีผลข้างเคียง
ไม่มีผลข้างเคียงปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
ที่สำคัญคือราคาเป็นไงคะ
ราคาก็ไปได้
ไปได้ไม่แพงเลย
ไม่แพงเกินไป และไม่ถูกเกินไป
นะคะ
อยู่ตรงกลาง
อยู่ได้อยู่ได้นะอยู่ได้นะอยู่ได้ ทีนี้นะคะได้ข่าวว่าสนใจจะเปิดเป็นคลังจำหน่ายระดับจังหวัดใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
จังหวัดอะไรคะ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีเปิดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เปิดเรียบร้อยแล้วทางวีทางพวกเรานะ ขอแสดงความยินดีกับทางด้วย
ครับ
และถ้ามีโอกาสนะเชิญชวนพี่น้องนะของที่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะยินดีไปซื้อได้ที่หมอดินและที่ไหนคะ
ครับ ที่หมอดินครับ
หมอดินอยู่ตรงไหนคะ
หลังอำเภอบางใหญ่ครับ
หลังอำเภอบางใหญ่ถ้าบอกว่า
ครับเป็นศูนย์ถ่ายทอดครับ
เป็นศูนย์ถ่ายทอดอะไรเอ่ย
โครงการพระราชดำริครับ
ศูนย์ถ่ายทอดโครงการพระราชดำรินะอันนี้จะโฆษณาให้หมอดินเดี๋ยวเผื่อคนแถวนั้นก็จะมีจังหวัดนนทบุรีนะ
ครับ ครับครับ
ไปถึงก็หาหมอดินแล้วบอกว่าสั่งช้างน้อย นาโน
ครับ
ใช่ไหมคะ เพื่อไปใช้กับการทำเกษตรสำหรับวันนี้ขอบคุณหมอดินมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะจับมือหน่อย
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมหมู